สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้นะครับผมได้ยืนอยู่ตรงที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 ของจังหวัดบึงกาฬนะครับ ซึ่งสะพานแห่งนี้นะครับก็จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ วันนี้ผมอยู่กับท่านประธานหอการค้าจังหวัดบึงกาฬนะครับ ท่านสหรัฐพิสารเศรษฐพงศ์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องราวหลังจากเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งนี้เป็นต้นไปนี้อนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ วันนี้นะครับผมก็มายืนอยู่ตรงจุดนี้แล้วนะครับ มาคุยกับท่านประธานหอการค้าจังหวัดบึงกาฬเชิญครับ
สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมมีความรู้สึกยินดีนะครับกับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งนี้นะครับที่สร้างเสร็จ 100% นะครับที่จะเปิดใช้ในวันที่ 25 ธันวาคมนี้พ.ศ. 2568 นะครับซึ่งจะเป็นสะพานที่เชื่อมโยงเชื่อมเศรษฐกิจเชื่อมวัฒนธรรมของสองฝั่งด้วยปวงข้าพระพุทธเจ้าชาวจังหวัดบึงกาฬและคณะกรรมการหอการค้าทุกคนนะครับรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นหาที่สุดไม่ได้ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระราชทานพระราชวโรกาสเสด็จมาเป็นประธานพิธีเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 จังหวัดบึงกาฬและบริคำไซครับผม
25 ธันวา
ครับผมเวลา
ครับ
17 นาฬิกาครับ
17 นาฬิกานะครับ เวลา 5 โมงเย็นนะครับ ก็สำหรับท่านที่จะมาเฝ้ารับเสด็จนะครับ ก็จะเป็นอีกบริเวณฝั่งด้านหน้าของพวกเรานะครับทางขึ้นนะครับ ฝั่งประเทศไทยนะครับ รับเสด็จอยู่ที่ประมาณ
3,000 คน
3,000 คนเหรอ
3,000 คนและมีชุด 2,000 คนครับผมรวมทั้งหมดประมาณ 5,000 คน
5,000 คนนะครับก่อนที่จะเข้ารับเสด็จก็ต้องส่งรายชื่อ
ครับ ส่งรายชื่อเพื่อทำบัตรสีสีและส่งยานพาหนะที่จะเข้าส่ง
ร่วมรับเสด็จ
ครับใช่ครับ
เป็นที่ทราบกันดีนะครับ ทุกท่านนะครับท่านที่จะมารับเสด็จนะครับ ต้องส่งสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรให้กับทางสำนักงานจังหวัดนะครับ ได้ลงชื่อท่านไว้นะครับถึงจะเข้ามารับเสด็จได้ในบริเวณจุดสะพานไทยลาวแห่งนี้นะครับ ที่ฝั่งจังหวัดบึงกาฬนะครับ หลังจากสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งนี้เปิดแล้วนะครับ ทราบว่าที่ท่องเที่ยวฝั่งนั้นเราไปเที่ยวไหนได้บ้างนะครับ ที่ฝั่งประเทศลาวนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังท่านประธานหอการค้าจะเชิญไปเที่ยวประเทศลาวแล้วก็ทะลุเข้าไปสู่เวียดนามแล้วก็ไปจีนนะครับ มีอะไรบ้างที่น่าท่องเที่ยวในฝั่งประเทศลาวนะครับ